ได้พิมพ์ขนมมาใหม่นะคะ ทำขนมชั้นนะคะ ก็จะมีขนมชั้นเอ่อดอกอัญชันนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำเฮบบอยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ดอกอัญชันน้ำเฮบบอย อันนี้พิมพ์ใหม่นะคะ นี่ค่ะ หยอดแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่แกะนะคะ กินแล้วยังจะแกะนะคะ เนี่ยก็จะเอาไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรจะแกะนะคะ รอให้เย็น รอให้เย็นถึงเวลากินแล้วพรจะแกะนะคะ นี่แกะแล้วออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้พิมพ์ใหม่ของพรที่พรซื้อมานะคะ เนี่ยจะเป็นดอกอัญชันแล้วก็น้ำเฮบบอยนะคะ สีขาวก็ปกติเลยค่ะ แป้งธรรมดานะคะ ก็จะใช้แป้งมันแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งเท้ายายม่อมกะทิน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำลอยดอกมะลินะคะ หรือไม่ก็กลิ่นมะลินะคะ